สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีการทำ ตุ้มดอก แกนในนะคะ ที่เราจะไม่ใช้ ตุ้มสำลีเนาะเราจะใช้กระดาษเนี่ยทำเป็นตุ้มสำลีแทน แบบนี้นะคะ วิธีการก็คือ กลีบหนึ่งอันใช่ไหมคะลวด ขดงอแบบนี้นะ เสร็จแล้ว ให้ทากาว เอาให้เต็มพื้นที่ดอกเลยนะคะ กาวกับกระดาษนะคะเวลา เขาแห้งแล้วเนี่ยเขาก็จะแข็ง เนาะคุณสมบัติคือเขาจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะสามารถที่จะทำแทนตุ้มสำลีได้วิธีการก็คือ แนบลวดไปกับ กระดาษเลยนะกลีบแรกนะคะแนบเลยเสร็จแล้วเราก็พับเป็นสามเหลี่ยม พับเป็นแบนเลยค่ะพับเป็นแบนไปเลยนะ แบบนี้ เห็นไหมให้ลวดกับกระดาษติดกันเลย นะแบนๆเลยค่ะแบบนี้นะ โอเคจากนั้นกลีบที่สอง ปิดก่อน ก็ทาเต็มพื้นที่เหมือนกัน แต่ว่าทำแบบเบามือเนาะ ทากาวให้เต็มพื้นที่เหมือนกัน จากนั้นค่ะ ให้เอา ตรงกลางนี้อยู่ในสันเหลี่ยมเห็นไหมคะ เอา กึ่งกลางของกลีบนี้ นี่นะคะแล้วก็บรรจบกันอันนี้เราจะไม่พับแบนเนาะ อันนี้เราจะเป็น ทรงสามเหลี่ยมกลมๆนี่นะปุ๊บ นี้เห็นไหมคะ เห็นไหมเราจะไม่พับแบนนะอันนี้จะพับเป็นเริ่มเป็นทรงกลมแล้ว นะฮะจากนั้นก็ ทำไปทีละกลีบเลยค่ะ เห็นไหมพับ สามเหลี่ยมไล่ไปเลย หมา ขออภัย นะ ก็ไล่ไปทีละกลีบ แล้วก็จะประหยัด ตุ้มสำลีไป ได้นะคะ มันก็เสียเวลานิดนึงแต่ว่าเราก็ ใช้แทนก็ได้เหมือนกันกรณีที่เราจะไม่ใช้ตุ้มสำลีเนาะ นี้โอเค ไหม เราก็จะได้ตุ้มสำลีเหมือนกัน จากนั้นเราก็ต้องปล่อยให้มันแห้งนะคะแข่งกับเสียงหมา ต้องปล่อยให้แห้งนะ พอปล่อยให้แห้งแล้วค่ะ มันก็จะมีความแข็งแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าดอกได้ตามปกติเลยก็คือ นะหยิบมา เข้าดอกเหมือนที่คลิปเมื่อวานเลยค่ะเสร็จแล้วก็ สามารถที่จะทำได้ เหมือนตุ้มสำลีเลย ต้องปล่อยให้มันแห้งนะ ก็หมุนไป แล้วก็ชั้นที่สองก็คือแนบให้มัน ติดกับชั้นแรก อย่าให้มันห่างนะ ได้เหมือนกันอันนี้ค่ะ ดอกนี้เราก็ใช้อันนี้ที่ไม่ใช้ตุ้ม ค่ะส่วนอันนี้ก็ดอก ลวดสีขาวคือที่ใช้ตุ้ม จะไม่ต่างกันมากนะเหมือนกัน โอเคลองมาทำดูนะคะ